สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์เนาะค่ะ อีนางเพิ่งตื่น เสียงมันก็จะ <coughs> แบบเสียงคนเพิ่งตื่นพี่น้อง แล้วก็รู้สึกเหมือนว่า เหมือนสิบ่สำบาย ตื่นมาเมื่อเช้านี่มีน้ำมูก วันนี้วันอาทิตย์เข้างาน อีนางเข้างานมื้อนี้บ่ายโมง ปกติวันอาทิตย์นี่ อีนางสิตื่นประมาณ 9 โมง 10 โมง แบบนอนเต็มที่เลยนะ แต่ว่ามื้อนี้นี่ตื่น 7 โมง <laughs> ตื่น 7 โมงเช้า เมื่อคืนเข้านอน ขึ้นไปนอน 11 โมง 11 โมง 5 ทุ่ม 5 ทุ่ม แล้วก็ขึ้นไปอัปโหลดคลิป อัปโหลดคลิปนู่นนี่นั่น ก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนอนเนาะค่ะเนาะ ตื่นมา 7 โมง <laughs> บ่รู้ตื่นมาหยัง นอนต่อก็บ่หลับพี่น้องเอ้ย มีเอฟซีคอมเมนต์เข้ามาว่า อีนางปล่อยผมยาวนี่เบิ่งเป็นสาวว่าซั่นเด้ แสดงว่าที่ผ่านมานี่อีนางเป็นเด็กกะโปโลแม่นบ่ <laughs> มากินกาแฟจ้ะพี่น้องค่ะ อีนางสิมาตอบคำถามเด้อ สำหรับเอฟซีที่ถามเข้ามา ถามมาได้จ้ะ อยากฮู้หยังถามมาเลย อีนางสิตอบให้เท่าที่อีนางตอบได้เนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตเกาหัวคัน <laughs> อีนางสิตอบให้ กินกาแฟ กาแฟดำใส่นม สำหรับคอมเมนต์นี่เนาะค่ะเนาะ พี่ลาวถามมาว่า อันนี้ถามเฉยๆ ไม่รู้จริงๆ สำหรับที่เราไปอยู่กับเขาแล้วเราได้อิหยังจากพ่อใหญ่และอีนางจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ถามว่าอีนางได้อิหยังจากพ่อใหญ่ คือหลักๆ เลย ที่อีนางมาอยู่เมืองนอก อีนางได้ขึ้นมาอยู่เมืองนอก ได้มาอาศัยอยู่ประเทศนอร์เวย์ ได้มีงานเฮ็ด ได้มีงานเฮ็ด ได้เสียภาษี นี่คืออันดับหนึ่งเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วอีนางได้อิหยังจากพ่อใหญ่แหน่ คือพ่อใหญ่ลาวเป็นคนใจดีนะพี่น้อง ลาวเป็นคนใจดี ลาวเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์ รู้จักใช้เงิน พ่อใหญ่ลาวจะวางแผนเอาไว้ให้ทุกอย่างเลย แต่จะมาให้ลาวมาจ่ายให้อีนางเบิดทุกอย่าง มันก็บ่แม่น เพราะว่าค่าใช้จ่ายอีนางน่ะ อยู่ทางไทยมันก็เยอะ ไหนจะค่าเทอมน้อง ไหนจะเลี้ยงดูแม่ จั่งซี้นะพี่น้องค่ะ ค่าใช้จ่ายมันก็หลายอยู่ของอีนางอะนะ เราจะให้พ่อใหญ่มาจ่ายคนเดียวทั้งค่าอยู่ ค่ากิน ค่าอยู่เมืองนอกนี่ ลาวก็บ่ไหว ลาวก็บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งลาวปลดเกษียณแล้ว ลาวก็เฒ่าแล้ว เงินปลดเกษียณลาว ลาวก็ได้ ถามว่าได้เยอะบ่ ก็ได้ <coughs> ลาวได้เงินปลดเกษียณน่ะ เทียบเท่ากับอีนางเฮ็ดงานเต็ม 100% ทั้งเดือน แต่บ่แม่นว่าทุกคนที่ปลดเกษียณแล้วสิได้เงินเท่ากันหมดทุกคน มันขึ้นอยู่ที่งานที่เฮาเฮ็ด เงินเดือนที่เฮาเคยได้ แล้วก็ภาษีที่เฮาจ่าย เพนชัน หรือเงินวัยเกษียณที่เฮาจ่ายไปทุกเดือนทุกเดือนในระยะเวลาที่เฮาเฮ็ดงาน พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดงาน ลาวจ่ายภาษีเยอะมากแต่ละปี ลาวถึงได้เงินเดือนเท่านั้นในวัยเกษียณเนาะค่ะเนาะ สำหรับอีนางได้อิหยังจากพ่อใหญ่แหน่ คืออย่างที่อีนางบอก หนึ่ง อีนางได้ขึ้นมาอาศัยอยู่ประเทศนอร์เวย์ สอง อีนางได้เฮ็ดงาน แล้วการเฮ็ดงานแต่จะเฮ็ดได้หลายได้น้อยมันขึ้นอยู่ที่โตเฮาเองเด้พี่น้อง มันขึ้นอยู่ที่โตเฮาเอง ถ้าผู้ใดเฮ็ดงานแค่ที่เดียว ได้เงินเท่านี้พอใจแล้ว พอแล้ว มันก็เรื่องของเขา แต่อีนางบ่พอ อีนางโลภมาก <laughs> อีนางเฮ็ดงาน อีนางเฮ็ดงานเยอะมาก เดือนเดือนหนึ่งอีนางก็ได้เยอะคือกัน อีนางเฮ็ดงาน อีนางได้เฮ็ดงาน อีนางได้เสียภาษี เงินที่อีนางเสียภาษีทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย ถามว่าที่อีนางเฮ็ดงานทุกมื้อนี้ทุกเดือน แล้วเงินเบิดไปบ่เหลือเนี่ย ในอนาคตอีนางสิมีเงินกิน มีเงินใช้บ่ ก็คือเงินภาษีตัวนี้แหละพี่น้อง เงินภาษีตัวนี้แหละจะกลับมาเลี้ยงดูอีนาง ทั้งเงินภาษีหรือเงินเพนชัน เงินวัยเกษียณตัวนี้น่ะ มันสิกลับมาเลี้ยงดูอีนาง ในวัยเกษียณหรือช่วงที่อีนางเจ็บป่วย เจ็บป่วยเฮ็ดงานบ่ได้ เงินตรงนี้สิกลับมาเลี้ยงดูอีนาง จั่งซี้นะพี่น้อง แต่อย่างที่บอกว่าจะได้หลายได้น้อย มันขึ้นอยู่ที่เฮาจ่ายภาษีไปทุกเดือนทุกเดือนว่าเฮาจ่ายหลายจ่ายน้อย แล้วก็ขึ้นอยู่ที่เปอร์เซ็นต์งานของเฮาในแต่ละเดือนที่เฮามี แล้วก็เงินเดือนที่เฮาได้ในแต่ละเดือนจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ละคนบ่คือกัน แต่ละคนสิแยกออกไปเป็นเคสเคสเคสบ่คือกัน คือมันเยอะมาก มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเยอะมาก อีนางอธิบายบ่ได้ เพราะอีนางก็บ่ค่อยเข้าใจคือกัน <laughs> อีนางจะอธิบายเท่าที่อีนางเข้าใจเนาะค่ะเนาะ อิหยังละ ได้ขึ้นมาอยู่เมืองนอก ได้เฮ็ดงาน ได้เสียภาษี สี่ <coughs> อีนางได้มีโอกาสซื้อบ้าน ซื้อบ้านอยู่เมืองนอก อีนางได้มีโอกาสซื้อบ้านอยู่เมืองนอก ซื้อกับพ่อใหญ่คนละครึ่ง บ้านตรงเนี้ย ถามว่าตอนที่คนที่มีบ้านอาจจ่ายค่าใช้จ่ายเยอะมากในแต่ละเดือนก็จริง แต่ว่าบ้านเนี่ย อีนางคิดเสมือนว่าเป็นแหล่งเก็บเงิน เป็นแหล่งเก็บเงินของอีนาง เก็บ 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 เก็บเงินไป เก็บเงินก็คือจ่ายบ้าน จ่ายค่าบ้าน แล้วถึงเวลาที่อีนางบ่เอาบ้านแล้ว หรือจะกลับไปอยู่ไทย หรือว่าบ่อยากได้บ้านแล้ว อีนางขายบ้าน อีนางก็ยังได้เงินก้อนกลับมา จั่งซี้นะพี่น้อง นึกออกบ่ นี่คือสิ่งที่อีนางได้ แล้วก็ได้หยังจากพ่อใหญ่แหน่ คืออย่างที่บอกว่าพ่อใหญ่ล่ะ ลาวเป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่มองการไกล ลาววางแผนให้อีนางอนาคตไว้แล้ว ว่า ลาวก็คือลาวสอน ลาวแนะนำนะว่า ถ้าอีนางได้เงินมาเนี่ย มันจะเบิดไปในแต่ละเดือนโดยที่เปล่าประโยชน์ แล้วก็สอนให้อีนางน่ะ เอาเว้าง่ายๆซะ เล่นหุ้น เล่นหุ้นนิดๆหน่อยๆจั่งซี้นะพี่น้อง เล่นหุ้นนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ ก็คือได้ แล้วก็คือพ่อใหญ่ลาวเล่นหุ้น อีนางก็ได้เงินปันผลของลาวนำ จั่งซี้นะพี่น้อง ได้บ่หลาย ได้นิดหน่อย แต่ก็ยังได้ แต่ก็ยังได้เนาะค่ะเนาะ อีนางก็มาตอบคำถามให้เด้อค่ะเด้อ ว่าได้อิหยังจากพ่อใหญ่ ได้ อีนางได้เยอะ พ่อใหญ่ลาวเปิดโอกาส ลาวมอบโอกาสให้อีนางเยอะมาก แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าอีนางน่ะสิขวนขวายบ่ สิเอาบ่ เนาะค่ะ แล้วก็คอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งที่คอมเมนต์เข้ามาถามว่า แล้วถ้าเราไม่ได้ทำงานแล้ว เราจะอยู่กับเขาได้ไหม เห็นหลานสาวไปอยู่ต่างประเทศ พอสามีตายลูกก็เอาไปหมดเลย อย่างที่อีนางบอกว่าแต่ละคนแต่ละเคสมันบ่คือกัน แต่ละครอบครัวมันบ่คือกันพี่น้อง ถามว่าอีนางนี่เชื่อใจพ่อใหญ่ 100 เปอร์เซ็นต์บ่ อีนางก็บ่ได้เชื่อใจพ่อใหญ่ 100 เปอร์เซ็นต์เด้ แล้วพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่ได้เชื่อใจอีนาง 100 เปอร์เซ็นต์พร้อม เพราะว่าอิหยัง เพราะว่า เนื่องด้วย แน่นอนแหละ อายุต่างกัน อายุต่างกันหลายเลยพี่น้อง อายุต่างกัน พ่อใหญ่เพิ่นก็บ่ได้เชื่อใจอีนาง 100 เปอร์เซ็นต์ ในเชิงที่แบบว่า จั่งใดล่ะ อีนางสิอธิบายจั่งใดล่ะ ลาวบ่ได้เชื่อใจอีนาง 100 เปอร์เซ็นต์ ว่าสิบ่ถิ่มลาว เอาง่ายๆ ซะ ว่าสิบ่ถิ่มลาว แบบว่า คันลาวให้เงินให้ทองอีนางมาหลายแล้ว แล้วอีนางไปเจอผู้ชายใหม่จั่งซี้ ในวันที่ลาวเฒ่าแก่ลง เฒ่าแก่หลาย เฒ่าหลายกว่านี้น่ะ แบบซ่อยเหลือเจ้าของบ่ได้จั่งซี้ ลาวย้าน ลาวบ่เชื่อใจอีนาง ลาวย้านอีนางถิ่มลาว ได้ผัวใหม่แล้วถิ่มลาวไป หอบเงินหอบทองถิ่มลาวจั่งซี้พี่น้อง อีนางบ่ได้เชื่อใจลาว 100 เปอร์เซ็นต์ ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นของอีนาง 100 เปอร์เซ็นต์นะ พ่อใหญ่ลาวสิให้เงินอีนางในตอนที่ลาวตายไปนะ อิหยังนี่ อีนางบ่ได้เชื่อใจ 100 เปอร์เซ็นต์ พ่อใหญ่ลาวเคยบอกอีนางตลอด ว่าอีนางสิได้นั่นได้นี่ อีนางบ่ได้เชื่อเด้ อีนางรับฟัง อีนางบ่ได้ดีใจ แล้วก็บ่ได้เชื่อ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอีนางฮู้ดีว่ากฎหมายต่างประเทศ กฎหมายนอร์เวย์เนี่ยมันแฮง เลือดข้นกว่าน้ำ อันนี้เรื่องจริงแน่นอน เลือดข้นกว่าน้ำ อันนี้เรื่องจริงแน่นอน และอีนางเพิ่งมาแต่งงานกับพ่อใหญ่ตอนที่พ่อใหญ่เพิ่นเกษียณแล้ว ตอนที่พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดงานเก็บเงิน มีเงินมีทองแล้ว แต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตอนที่อีนางแต่งงานขึ้นมา ลาวขายบ้านหลังเก่าลาวไปแล้ว ลาวขายบ้านหลังเก่าลาวไปแล้ว แล้วลาวก็เช่าบ้านอยู่ ณ ตอนนั้น แล้วการที่มาซื้อบ้านคนละครึ่งกับพ่อใหญ่เนี่ย ก็คือเฮามีชื่อกันคนละครึ่งตอนซื้อบ้าน ตอนเซ็นสัญญา อันนั้นก็คือหลักฐานอย่างหนึ่งแล้ว จั่งซี้นะพี่น้อง แล้วอีนางจ่ายค่าบ้านให้พ่อใหญ่เนี่ย จ่ายค่าบ้านอีนาง บ่แม่นแค่ว่าค่าบ้านดอก ทุกอย่างที่อีนางจ่ายเงินให้พ่อใหญ่ บ่ว่าจะค่าหยังก็แล้วแต่ อีนางจะโอนผ่านธนาคาร โอนผ่านธนาคารแล้วก็เขียนข้อความกำกับทุกครั้ง อีนางสิบ่เคยลืมเขียนข้อความกำกับเลยว่า อีนางจ่ายค่าอิหยังแหน่ นอกจากค่าบ้านค่ารถที่อีนางจ่าย ค่าซ่อมบ้าน ค่าเฮ็ดห้องเรือนกระจกข้างนอกนะ อันนั้นอีนางก็ออกเงินกับพ่อใหญ่คนละครึ่ง อีนางจ่ายเงินน่ะซอยพ่อใหญ่ไป 100,000 โครน แต่ว่ายังจ่ายบ่เบิดดอกพี่น้อง ทยอยจ่ายเรื่อยๆ แค่ห้องกระจกน่ะราคา 200,000 โครน อันนี้ซื้อมาแล้วก็เอามาเฮ็ดเอง เอามาประกอบเองเด้พี่น้อง เอามาติดตั้งเองประกอบเอง ก็ยังเสียไปตั้ง 200,000 โครน อีนางซอยพ่อใหญ่ครึ่งหนึ่งก็คือ 100,000 โครน อีนางทยอยจ่ายลาวไปละ อีนางก็เขียนกำกับตลอดเด้ว่าจ่ายค่าอะไร ถึงแม้ว่า โอ้ย อีนางก็ลืมคำเว้าเจ้าของ ถ้าพ่อใหญ่ตายไปจั่งซี้ ถึงสมมุตินะ สมมุติว่ามีคนฟ้องหรือเรียกร้องอะไรก็ช่าง แต่อีนางมีหลักฐานในธนาคารว่าอีนางจ่ายให้พ่อใหญ่ อันนี้ก็คือหลักฐานสำคัญที่บ่มีไผมีสิทธิ์ฟ้องหรือยกเลิกสัญญาอิหยังจากอีนางกับพ่อใหญ่ได้ หลักฐานมันสิอยู่ในธนาคารว่าอีนางน่ะจ่ายเงินให้พ่อใหญ่ ค่านั้นค่านี้ ค่าบ้านครึ่งหนึ่งอีหลีเนาะค่ะ แล้วส่วนเงินส่วนทองอะของพ่อใหญ่ในธนาคาร อันนี้อีนางก็ตอบบ่ได้ ตอบบ่ได้ แต่พ่อใหญ่เพิ่นก็บอกอยู่ว่า พ่อใหญ่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าอีนางอะสิได้ส่วนหนึ่ง สิได้ส่วนหนึ่ง แต่อีนางก็บ่ได้เชื่อลาว 100 เปอร์เซ็นต์ แต่เท่าที่รู้ๆ มาน่ะ อีนางก็จะได้อยู่ แต่ว่าได้มากได้น้อย มันขึ้นอยู่ที่ศาลเขาพิจารณา มันขึ้นอยู่ที่ศาลเขาพิจารณาพี่น้อง ถามว่าถ้าเกิดว่าอีนางบ่ได้เฮ็ดงานแล้ว อีนางสิอยู่กับพ่อใหญ่ได้บ่ อยู่ได้จ้ะ อย่างที่บอก การที่คำถามก็คือมันมีหลายแง่หลายมุมว่า สาเหตุที่อีนางบ่ได้เฮ็ดงานแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นจากอิหยัง หนึ่ง อีนางป่วย ผ่าตงผ่าตัด สมมุตินะ อีนางป่วยผ่าตงผ่าตัดเฮ็ดงานบ่ได้ จะอยู่กับพ่อใหญ่ได้บ่ อยู่ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าอย่างที่อีนางบอกไปพูดไปว่าอีนางเฮ็ดงาน อีนางจ่ายภาษี จ่ายเพนชันไปทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือนน่ะ ก็เงินโตนั้นน่ะมันสิกลับมาเลี้ยงดูอีนางตอนอีนางเจ็บป่วย ตอนอีนางเฮ็ดงานบ่ได้ อีนางก็ยังมีเงิน ยังมีเงิน แล้วถึงแม้ว่าอีนางบ่มีเงิน อีนางก็สามารถอยู่กับพ่อใหญ่ได้ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเป็นคนจ่าย เป็นซื้อกับคงกับข้าว <coughs> ให้อยู่แล้ว จั่งซี้นะพี่น้อง บ้านก็มีอยู่อยู่แล้ว จั่งซี้นะพี่น้อง อีนางสามารถอยู่ได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเฒ่าแก่ไป อีนางสิอยู่กับพ่อใหญ่ได้บ่ อีนางคิดว่าพ่อใหญ่ตายก่อนอีนางเฒ่า <laughs> อีนางคิดว่าพ่อใหญ่ตายก่อนอีนางเฒ่าพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ <laughs> ย้อนกลับไปกับคำถามแรกว่า อีนางสิได้อิหยังจากพ่อใหญ่ <coughs> อย่างที่อีนางบอกว่าอีนางบ่ได้เชื่อใจลาว 100% นี่คือสาเหตุหนึ่งว่าเป็นหยังอีนางคือเฮ็ดงานหลาย ณ ตอนนี้ บางคน FC บางคนเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะ ก็บ่เข้าใจว่า โอ้ย อีนางนี่คือเฮ็ดงานหลายคักแท้ โอ้ย อีนางนี่คือจ่ายเงินให้ผัวหลายคักแท้ อีนางนี่คือส่งเงินทางบ้านหลายคักแท้ เป็นหยังเงินคือบ่เหลือ เป็นหยังคือเฮ็ดงานโซโลโซตายคักแท้ เงินเดือนอีนางได้มาแต่ละเดือนน่ะ แบ่งออกเป็นสองอย่างเด้ สองอย่าง หนึ่ง <coughs> เงินเดือนครึ่งหนึ่ง หรือเกินครึ่ง อีนางใช้จ่ายอยู่ประเทศนอร์เวย์ แน่นอนนะ จ่ายค่าบ้าน ค่ารถ ค่ากิน ค่านู่นค่านี่ อีกครึ่งหนึ่งอีนางโอนกลับไทย โอนกลับไทยเฮ็ดบ้านนู่นนี่นั่น สาเหตุที่อีนางต้องเฮ็ดแบบนี้ก็เพราะว่าบ่เชื่อใจพ่อใหญ่ 100% แล้วก็บ่เชื่อใจกฎหมาย บ่เชื่อใจลูกหลานลาวนั่นล่ะพี่น้อง อีนางเป็นคนที่ตื่นตัวตลอดเวลา ถ้าอีนางคิดว่าถ้าอีนางผิดหวังจากตรงนี้ อีนางบ่ได้อิหยังจากตรงนี้ หลังจากที่พ่อใหญ่ตายอะนะ อย่างน้อยอีนางก็ยังมีบ้านอยู่ไทย อีนางไปเฮ็ดบ้านไว้ เพราะบ้านอีนางเก่าแฮง อีนางส่งเงินไปปูกระเบื้อง ไปกั้นห้อง ไปเปลี่ยนหลังคา ไปเปลี่ยนฝ้าเปลี่ยนไฟ คือเฮ็ดใหม่เบิดทุกอย่าง ให้บ้านมันเป็นบ้านที่อยู่ดี ดีๆ หลังหนึ่งอะ แล้วก็ไปดาวน์รถ ดาวน์รถ จ่ายค่ารถ อย่างน้อยอีนางก็ยังมีรถขับ แม่อีนางก็ยังมีรถขี่ไปนั่นไปนี่ จั่งซี้นะพี่น้อง อีนางเร่งเฮ็ดตรงนั้นให้มันแล้วก่อน อย่างน้อยๆ ถ้าอีนางผิดหวังจากประเทศนอร์เวย์ บ่ได้อิหยัง บ่เหลืออิหยังจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ บ่ได้เฮ็ดงาน บ่ได้อิหยัง อีนางก็ยังกลับไปอยู่บ้าน ไปอยู่ไทย ไปอยู่บ้านเกิดเมืองนอน อีนางก็ยังมีบ้าน มีรถ มีนั่นมีนี่จั่งซี้นะพี่น้อง นึกออกบ่ อีนางเป็นคนที่บ่รอ บ่รอใน ณ ที่นี้ก็คือบ่รอหวังแค่หวังน้ำบ่อเดียว อีนางบ่ได้รอ บ่ได้หวังทรัพย์สินเงินทองหรือทรัพย์สมบัติของพ่อใหญ่ อีนางบ่ได้หวังว่า เอ้ย รอตรงนั้น พอได้เงินตรงนั้นแล้วก็จะตั้งไปเฮ็ดจั่งซี้นะพี่น้อง อีนางบ่รอ <laughs> อีนางเป็นคนแบบนี้ อีนางเฮ็ดบ้านอยู่ไทยเสร็จเรียบร้อยแล้ว อิหยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปอีก 5 ปีข้างหน้า ก็เฮ็ดงาน เฮ็ดงานได้เงินมาก็ใช้จ่ายอยู่ไปวันๆ เพราะบ่ต้องเฮ็ดหยังแล้ว เพราะเฮ็ดเสร็จเบิดแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็สำบายไปหน้าจั่งซี้นะ นั่นล่ะ อีนาง ก็อย่างที่บอกอะ อีนางบ่ได้เชื่อใจ 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าความคิดแต่ละคนก็บ่คือกันนั่นล่ะพี่น้องคะ ครอบครัวแต่ละคน การใช้ชีวิตแต่ละคนก็บ่คือกัน บางคนก็ว่าอีนางคิดหลายไป อีนางยอมรับอีนางคิดหลาย อีนางต้องคิดหลายๆ ต้องคิดเยอะๆ <laughs> ต้องคิดเยอะๆ เพราะอยู่นี่มันบ่แม่นบ้านเกิดเมืองนอนอีนาง บ่แม่นภาษาอีนาง นั่นล่ะ ขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงเนาะค่ะเนาะ เป็นห่วง แต่บ่ต้องเป็นห่วง อีนางจัดการวางแผนไว้เบิดแล้ว อีนางก็เป็นห่วงตัวเจ้าของคือกัน เป็นห่วงอนาคตตัวเจ้าของคือกันเนาะค่ะ แล้วล่ะพี่น้องก็มาตอบคำถามเด้อ มาตอบให้ในความคิดของอีนางเนาะค่ะเนาะ มาตอบให้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ อยากฮู้หยังก็ถามอีก อีนางสิตอบให้ <laughs> อย่ามาดราม่าเด้อพี่น้อง ชีวิตแต่ละคนดำเนินบ่คือกัน แล้วแต่ครอบครัวไผครอบครัวมัน แล้วแต่ความคิดไผความคิดมันเนาะค่ะเนาะ อย่ามาดราม่า อย่ามาเบียดเบียนกัน อีนางคิดแบบนี้ อีนางเฮ็ดแบบนี้ แล้วก็จะเฮ็ดต่อไปจนกว่าจะสำเร็จเนาะค่ะ